จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ส่งยางครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่ไปจอดฝั่งนู้นหน่อยก็ได้ครับ นี่ยางรถตู้เลย
ฝั่งไหนพี่
เท่าไหร่ครับ
140ครับ140อันนี้ของพี่ แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวว่าข้างหน้านู่นน่ะไปออกอะไรกันนะ
ครับผม โอ้จอดไม่ได้ครับรถติด หน้าจอยังไม่เคลียร์นะครับหาที่กลับรถก่อน หน้า CJ นี่เหรอวะ กราบสวัสดีครับสวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับสวัสดีกันกำลังจะเข้าบ้านแล้วแหละเมื่อกี้เนี่ยว่าจะซื้อกับข้าวนะครับ ก็ได้โอกาสพูดคุยกับท่านเลยเดี๋ยวขอเคลียร์หน้าจอแป๊บหนึ่งครับ เคลียร์มิเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังแล้วก็ เรื่องเมื่อเช้าด้วยนะครับพอดีผมว่า <coughs> ว่าจะคุยกับท่านเลยก็ถือโอกาสจอดคุยกับท่านเลยแล้วครับ ส่งผู้โดยสาร119 บาทบวก20เป็นเขาให้มา100เขาให้มา200มิเตอร์ขึ้น100บวกไปเป็น140 140ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับท่านที่เข้ามารับชมแท็กซี่ไทยนะครับตั้งแต่คลิป นี่เป็นคลิปที่2ในกรุงเทพแล้วกันนะครับตั้งแต่มาจากบ้านนะครับ <coughs> พอดี <coughs> กำลังจะเข้าบ้านนะครับ งานขึ้นอยู่แถว วัดบางไกรในนะครับมาส่งยางแถว หมู่แถวโรงพยาบาลบางบัวทองในโรงพยาบาลนิชดาหรือเปล่าท่านนะครับแถวบางบัวทองนะครับ ก็ได้อีก140 บาทนะครับ เมื่อเช้าพอดีว่าผมจะพูดให้ฟังนะครับ ลูกค้า <coughs> เรียกไลน์แมนนะครับ ที่เมืองเอกนะครับ ประมาณตี 4นี่แหละท่าน ไปส่งที่ลาดพร้าว 101นะครับ ยังไม่ถึงลาดพร้าว ผมก็ถามผู้โดยสารว่าอ้าวนานขึ้นอีกแล้ว ขอปิดเลยนะครับ ไม่รับนะครับ พอรับผู้โดยสารผู้โดยสารก็บอกว่าให้ไปตาม map นะครับ อันนี้ผมจะพูดให้ท่านฟังนะครับ ว่าผู้โดยสารนี่โดนจับยังไงนะครับ ไปตาม map ที่จริงเนี่ยณเมืองเอกเนี่ยผู้โดยสารถ้าให้ผมออก ผู้โดยสารนี่โดนจับอยู่คลองประปาแจ้งวัฒนะนะครับ ผู้โดยสารไปตาม map พอ map เนี่ยมันจะให้ขึ้นทางด่วนตรงศรีสมาน map ผมก็ไม่ขึ้นนะครับว่ามันจะอ้อมนะครับ ผมก็วิ่งเลาะคลองมานะครับ เพราะว่าผู้โดยสารนี่อยู่เมืองเอกเนี่ย อยู่ตรงด้านหลังนะท่านนะแถววัดนาวงนะท่านเป็นหอเยอะๆผมก็ออกตรงด้านหลังออกนาวงมา นาวงมาก็ออกคลองประปา เมืองเลาะเมืองทองมา พอดี GPS เนี่ยจะให้ผมเลาะไปถนนประชาชื่นเพราะผู้โดยสารไม่ขึ้นทางด่วนนะครับ วิ่งไปประชาชื่น แล้วก็น่าจะไปออก GPS นะน่าจะให้ไปออก เกษตรนวมินทร์แล้วไปออกเลียบด่วนนะครับ ที่จริงน่ะ เลี้ยวซ้ายแจ้งวัฒนะตรงไปตรงไปก็ได้ไปออก บางเขนออกรามอินทราอย่างเงี้ย แล้วทีนี้กลับรถมานะครับ ไปเจอด่านนะครับ <laughs> ไปเจอด่านตรวจนะครับตรวจพวกแอลกอฮอล์พวกยาเสพติดเนี่ยท่าน เป็นผู้ชายสองคนนะครับ คือว่า ผู้โดยสารโดนจับนะครับ น่าจะเป็นตรวจเยี่ยวนะครับ สองคนนะครับ ถามว่าผมมีความรู้สึกยังไงนะครับ แล้วถ้าเกิดเรากรณีนี้นะครับ แล้วก็ มันมีตำรวจเข้ามาสอบถามผมด้วย ก็คือเอาสองคนเนี่ย ผู้โดยสารสองคนเนี่ยไปตรวจเยี่ยวก่อนนะครับ ผมนั่งรอบนรถนะครับ เขาก็เอาไฟฉายมาส่องตาเราด้วยเขาก็ถามว่ามาด้วยกันไหมหรือว่าอะไรผมบอกว่าไม่นะครับ ผมมารับผู้โดยสารไลน์แมนนะครับ เขาก็มาค้นที่หลังเบาะ แต่ผมก็ถ่ายได้เท่าที่ผมถ่ายไว้นั่นแหละครับ แต่ว่าผมจะไม่เอาตำรวจไปลง มาลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมมันไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจาก ตัวผมหรือว่า มียาบนรถเนี่ย ผมก็จะได้เอาหลักฐานตัวเนี้ย มาบอกว่าผมไม่เกี่ยว เพราะว่าผมได้ถ่ายไว้อยู่ แต่ว่า ในกรณีเคสนี้ผมที่ว่าตำรวจมาค้นรถเนี่ย ผมจะไม่ลงนะครับ แต่ว่าผมจะพูดให้ฟังว่าผู้โดยสารโดนจับเนี่ย เราจะต้องทำยังไงก่อนนะครับ ในกรณีที่โดนในรถแท็กซี่นะครับ ผมโดน 2 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกนี่โดนอยู่ที่ สีคิ้วนะครับ ผู้โดยสารเหมาไป สีคิ้วนะครับ ผมเรียกราคา1,500นะครับ ตอนนั้นก็โดนก่อนเข้าบ้านผู้โดยสารนะครับ ผมเอาเงินมัดจำ500ก่อนไปนะครับ แล้วทีนี้ตำรวจเนี่ยเอาเงินผู้โดยสารหมดผู้โดยสารไม่มีตังค์จ่ายผมเลยนะครับ พอกลับออกมาว่าจะมาหาตำรวจว่าพี่เอาเงินกับเขาเท่าไหร่เพราะว่าผู้โดยสารว่าตำรวจเอาไปหมดแล้ว เก็บด่านนี้เลยนะครับได้ผู้โดยสารคนเนี้ยตรวจเยี่ยวนะครับเป็นผู้หญิงนะครับตอนนั้นนะ ผมได้เงิน500 บาทเที่ยวนั้นนะ ได้แต่ค่าแก๊สนะครับมาส่งที่สีคิ้วตอนนั้นนะครับ ถ้าพูดตรงๆนะ ถ้าพูดย้อนไปอีกนะตอนนั้นนะตำรวจถามผมว่า เล่นยามาด้วยกันไหมรู้จักกันไหมผมบอกว่าไม่รู้จัก แต่เผอิญจริงๆนะผมก็เล่นยาเหมือนกันช่วงนั้นนะ น่าจะสูบไปประมาณ1 เม็ดนะครับ แล้ว1 เม็ดแล้วก็3 วันมาขับรถนะครับผมไม่รู้ว่ามันหมดหรือไม่หมดไม่รู้นะ เขาก็เอาจับแขนผมแล้วก็จับตัวผมตอนนั้นนะผู้โดยสารโดนจับสีคิ้วเนี่ย ผมก็นิ่งมากนะครับตอนนั้นนิ่งมากแต่รู้แต่เสพยามาแล้ว3 วันนะครับนิ่งมากนะครับ <laughs> เขาก็ถามว่าเล่นไหมรู้จักกันไหมถ้าโดนจับเนี่ยเอาเข้าคุกเลยนะเขาก็ถามเขาก็ เหมือนขู่เรานั่นแหละ ผมก็นิ่งอ่ะผมก็บอกว่าผมไม่ได้เล่นนะครับเขาก็มาจับแขนจับไหล่จับ เอวผมเงี้ยผมก็ยืนเฉยแต่ในใจเนี่ยจะตายแล้วนะครับ เที่ยวนั้นนะครับประสบการณ์ก็นิ่งที่สุดนะครับ แต่เที่ยวนี้เที่ยวที่2เนี่ยเมื่อเช้านี้ก็ คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ แต่พูดถึงเรื่องเสพยานี่ผมก็เลิกมานานแล้วแหละนะครับนี่พูดให้ฟังเรื่องอดีตนะครับแต่6-7 ปีหลังนู่นเลยครับช่วงสัก20 กว่าๆนะครับ โดนเมื่อเช้าผมก็ได้ถ่ายไว้อย่างเงี้ยเพราะเปิดไฟคอนโซลหมดนะครับโดนกองประปานะครับถ่ายหมด แล้วทีนี้ตำรวจก็ แล้วก็ให้ผู้โดยสารเพื่อนอีกคนหนึ่งเดินมานะครับแต่คนหนึ่งน่าจะโดนล็อกไว้แล้วแหละนะครับ โชเฟอร์มิเตอร์เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับช่วงนั้นมิเตอร์90 กว่าบาทมั้งครับแล้วก็บวกอีก service อีก20ผมก็บอกว่า120นะครับ เขาก็ให้เพื่อนเขามาจ่ายตังค์ให้นะครับ ที่จริงไปลาดพร้าวเที่ยวนั้นมัน200 กว่าบาทแน่นอนนะครับเพราะว่าผมดูใน map เนี่ยมัน20 กว่ากิโลเกือบ30 กิโลนะครับ ฉะนั้นแล้วโดนจับในกรณีเคสแบบนี้นะครับให้ท่านก็ ถ้าเราไม่อะไรเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรหรือก็ แนะนำให้ท่านได้ถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ถ้าถ่ายไว้แล้วถ้ามันไม่เป็นอะไรเงี้ย <coughs> เราไม่จำเป็นต้องเอามาลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปัญหาอีกนะครับ เพราะว่าผมทำ YouTube ตรงนี้ผมลงเนี่ยผมกลัวมันมีปัญหาถ้าเกิดท่านเอาไปแชร์หรือเอาไปดูเอ้า ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรมาเนี่ยผมเลยไม่อยากมีปัญหา ผมก็เลยถ่ายเฉพาะช่วง เป็นซับ ไตเติลนะครับให้ท่านได้ดูนะครับว่าหลักฐานอย่างเงี้ยโดนจับตรงนี้ตรงนี้นะครับ ถ้า มันคือจะซวยเนาะ ผู้โดย คือไปตาม map เขาผู้โดยสารไปตาม map ก็ดันให้ผมไปยูเทิร์นตรงหน้าโลตัสคลองประปาน่ะเพื่อจะวิ่งประชาชื่นแล้วไปเลี้ยวซ้าย พงเพชรไปเกษตรนวมินทร์นะครับพอยูเทิร์นมามันก็โดนเลยนะครับแต่น้องสองคนเนี่ยผมก็จอดรอพอดีเพื่อนเดินมาบอกพี่ เพื่อนผมโดนจับ ผมก็เลยไม่ถามอะไร แล้วก็เคลียร์มิเตอร์เราก็ไปนะครับ แล้วก็ทางตำรวจเขาก็มาดูเราด้วยแหละว่าเพื่อดูส่องดูตาว่าเราเสพยาอะไรไหมแล้วก็มาดูรถ แต่ไม่ได้งัด แต่ว่ามาดูตรงเบาะคนนั่งเนี่ย มาส่องดูว่าเขาทิ้งอะไรไหมนะครับ ผมก็ได้ถ่ายไว้นะครับ นี่คือ เป็นประสบการณ์นะครับ ของถ้าเกิดว่าสมาชิกท่านใดที่โดนเหมือนผมนะครับ ก็ให้ถ่ายไว้นะครับ เผื่อมันหล่นลงมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ของเราอย่างเงี้ย แล้วก็คนอื่นขึ้นมาอย่างนี้ มันจะซวยเรานะครับ ว่าหาเราพกยา หรือว่าค้ายาเสพยาอย่างนี้นะครับ ให้เป็นหลักฐานไว้นะครับ แนะนำนะครับ ขอเพิ่มเติมส่วนเรื่องหาเงินนะครับ มันเป็นช่วงวันหยุดนะครับ วันหยุดยาวด้วยแหละมั้งเนี่ย น่าจะหยุดวันจันทร์ก็หยุดด้วยนะครับ มันเป็นช่วงกลางเดือนด้วยนะครับ มันก็เหลืออยู่ จะว่ายังไง400-500-600แล้วกันนะ400-500-600นะครับ หักหมดแล้วนะท่านนะหักค่าเช่าหัก ค่า ต่างๆนั่นแหละท่านจิปาถะนะครับหักเก็บนะ400-500นี่แหละเอา500แล้วกันกลางๆนะครับ500กลางๆนะครับ เมื่อเช้าผมออกรถมาตี 2นะครับตี 2โดนตำรวจจับ วัยรุ่นเนี่ยตี 4ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ รับยางอยู่ยางรถใหญ่ยางรถน่าจะเป็นยางรถตู้นะยางรถ สี่ล้อนี่แหละท่านสี่เส้นนะครับเที่ยวสุดท้ายนี่ก็มานี่แหละแถวบางบัวทองนะครับ140 บาทวันนี้วิ่งรถไป270 กิโลได้เงิน 1,500 บาทนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ 1,500 บาทเติมแก๊สก็น่าจะ300 กว่าบาทเพราะว่าแก๊สขึ้นอีกแล้วนะครับ แก๊สขึ้นอีกแล้วนะครับ12 บาทกว่าแล้วเดือนก่อนนี่11 บาทใช่ไหมที่ผมคุยกับท่าน นี่ก็10ไปเติมที่เดิมนั่นแหละท่าน12 บาทกว่าแล้วนะครับแสดงว่า ต้นเดือนเมื่อกี้แก๊สขึ้นอีกนะครับเพราะว่าผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เติมปั๊มนั้นนะช่วงสิ้นเดือนผมเลยไม่รู้แต่ว่ามาเติมช่วงกลางเดือนก็เลยเห็นมันขึ้น12 บาทกว่าตอนทำคลิปให้ท่านดู มัน11 บาท 65ใช่ไหมอันนี้เป็น12 บาท12 บาท12 บาท 9 สตางค์นะท่านนะ นั่นแหละน่าจะขึ้นนะครับ แล้วก็หาเงินเป็นยังไงหลายท่านก็โทรมาสอบถามเรื่อง จะขับแท็กซี่ ใบขับขี่นะครับจะทำใบขับขี่เปลี่ยนประเภทอย่างเงี้ย ข้อมูลของผมเนี่ยมันอาจจะไม่เน็ตนะครับเพราะว่าเราทำใบขับขี่แบบบ้านๆนะครับ ผมอยากให้ท่านเนี่ยเข้าไป search ดูใน Google ด้วยนะครับว่า เขาใช้หลักฐานอะไรบ้างนะครับ ให้ท่าน search เข้าไปว่าคำว่า เปลี่ยนประเภทใบขับขี่ หรือว่าทำใบขับขี่ มันจะขึ้นมาเองนะครับ มันจะขึ้นมาเองใน Google นะครับ มันจะเป็นรายละเอียดหมดเลยนะครับ ตรงนั้นนะครับ ถ้าท่านสอบถามผมข้อมูลของผมมันก็อาจจะไม่เน็ตเท่าไหร่นะครับ ผมก็ได้แนะนำเป็นคร่าวๆไปให้ท่านเป็นคร่าวๆไปนะครับ แต่ถ้าข้อมูลในเน็ตเนี่ยมันจะเนียนกว่านะครับ เพราะว่าผมจะเอาข้อมูลประสบการณ์จริงของผมมาให้ท่านได้ฟังเฉยๆนะครับ เนาะ ท่านที่โทรมาสอบถามแล้วก็ อยากจะขับแท็กซี่ต้องดูยังไงนะครับ บางที Google เนี่ยผมก็หลงเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่หลงนะครับ ที่ให้เลี้ยวซ้ายมันก็บอกให้เลี้ยวขวาอย่างเงี้ย ผมก็ได้เอาประสบการณ์ที่ตัวเองขับนั่นแหละจำทางมานะครับ ก็มาใช้มันก็โอเค ส่วนท่านที่ เป็นผู้หญิงนะครับ ได้โทรเข้ามาสอบถามผม 2-3 วันก่อนนะครับ ว่า หนูจะขับนี่หนูจะโทรมาสอบถามพี่ได้ไหมผมก็ยินดีนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ ถ้าผม บอกได้ผมก็บอกเผื่อบางทีผมมีผู้โดยสารอย่างนี้ผมก็อาจจะไม่สะดวกคุยนะครับ ผมก็อาจจะแนะนำได้เป็นบางช่วงนะครับ ก็คงไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าท่านอยากลองขับแท็กซี่ หรือว่าท่านอยากซื้อแท็กซี่ ช่วงนี้จะมาในช่วงนี้เยอะนะครับ อยากให้ผมหาแท็กซี่ แล้วก็แนะนำ การขับแท็กซี่เปลี่ยนประเภทใบขับขี่เยอะนะครับ ของแท็กซี่ไทยกลับบ้านเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าผมจะทำคลิปให้ท่านดูนะครับ แต่เผอิญว่าใบขับขี่ของผมน่ะ ผมนึกว่ามันหมดเดือนพฤษภาคมไม่ใช่นะครับ ผมมาอ่านดูมันหมดเดือนกรกฎานะครับ <laughs> อีก2 เดือนนะครับ ผมเลยไม่ทำที่บ้านนะครับจริงว่าจะทำแล้วแหละ มันยังไงอ่ะมันขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจอยู่บ้านแล้วก็สนุกสนุก ก็อีกไม่ทำดีกว่าอย่างเงี้ยอยู่บ้านก็อยู่กับพ่อกับแม่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกครับ นอนอยู่บ้านนั่นแหละกลับบ้านก็มีความสุขนะครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสจะไปทำมาทำที่กรุงเทพดีกว่านะครับ มาดูแล้วมันเดือนหมดเดือนกรกฎานะครับ ของแท็กซี่ไทยนี่มันเป็นชั่วคราวนะท่านนะ3 ปีท่าน3 ปีนะชั่วคราวนะครับ มันจะมี3 ปีหรือ5 ปีแต่ผมเคยไปดูนะมันมี5 ปี ถ้าตลอดชีพนี่คงไม่มีนะครับ ก็วิ่งรถวันนี้สามหักเอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็น่าจะเหลืออยู่ ยังไม่กินข้าวเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวเลย รับงาน เดี๋ยวดูก่อนรับงานทับกี่เอาให้ท่านได้ดูเลยนะครับ วันนี้รับงานกี่งานนะครับ โอ้โห รับงาน8 งานนะครับ โฟกัสหรือเปล่ากล้องเนี่ย แสงนะครับ เนี่ย <laughs> รับงาน8 งานนะครับ900 กว่าบาท ตีไป1,000ไปนะครับ รวมทิปด้วยนะครับ รับงาน8 งานเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ที่จริงนี่มี6 งาน7 งานวันนี้8 งานนะครับ8 งานนะครับ ดูประวัตินะครับ นะครับเนี่ย เที่ยวสุดท้ายท่านเห็นไหมครับ139 บาทนะครับ เที่ยวสุดท้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับถ้ารับงานมีไลน์แมนมาช่วยนะครับเราอยู่ในป่าในดงเงี้ย <laughs> งานขึ้นก็กดพอได้นะครับนะวันนี้แท็กซี่ไทยวิ่งงาน8งานได้เงิน1,000นะครับเฉพาะไลน์แมนนะท่านรายเที่ยวไม่เกี่ยว รายเที่ยวก็จะประมาณ500-600แหละท่านในเกณฑ์นี่แหละผมเลยคำนวณว่าได้เงิน1,500แล้วกันนะครับ หักนู่นหักนี่ก็จะเหลืออยู่ประมาณ600-700นะวันนี้เฉลี่ยลงใส่มันไม่ได้ก็เหลืออยู่500เหมือนเดิมนั่นแหละท่านนะ ผมก็ตีรวมๆให้ท่านเลยนะแล้วกันว่า หาเงินทุกวันนี้ก็โอเคนะครับ โอ้ยโทรศัพท์ผม นะครับ วันนี้ก็โอเคแต่ว่า วันหยุดมันก็จะเงียบหน่อยนะท่านนะ จันทร์ศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับจันทร์น่าจะหยุดด้วยนะครับ ก็ทุกท่านนะครับ หาเงินขับรถขับลาก็ระวังกันนะครับเพราะว่าผมก็เจอเหมือนกันนะครับเพื่อนร่วมทางที่มีปัญหานะครับ ปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวาบ้างแซงนะครับ แซงไม่ได้ก็จะเบียดจะดันเข้าไปนะครับ ไม่อยากมีเรื่องนะครับ เราขับหนีเราก็แล้วนะครับท่านก็ขับรถก็มีน้ำใจให้กันหน่อยนะครับ แท็กซี่ไทยไม่ใช่ว่าไม่เคยทำก็ทำนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีที่ท่านได้เคยเห็นแท็กซี่ไทยขับเร็วขับปาดซ้ายปาดขวาผมก็กราบขออภัยในจุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีก็รีบ อาจจะรีบไปรับงานอย่างนี้ก็ได้นะครับรีบไปรับผู้โดยสารก็ได้อย่างนี้นะครับ ที่จริงเนี่ยถ้าแท็กซี่ไทยไปวิ่งแข่งกับท่าน แข่งรับผู้โดยสารผมคง ไม่มีนะจะไม่มีนะท่านส่วนมากจะวิ่ง รับงานมากกว่ากดได้งานแล้วก็ วิ่งรับรีบไปรับผู้โดยสารอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอาจจะไกลบ้างหรือว่านี่บ้างนะครับก็ขออภัยนะครับคนเราถ้าทำผิดรู้จักผิดขอโทษขออภัยมันก็น้ำใจมันก็โอเคจากอารมณ์ร้อนเงี้ยมันก็ ซาลงมานะครับโอเคครับ ผมก็มาพูดให้ฟังท่านฟัง ก็นั่นแหละท่านต้นเดือนปลายเดือนกลางเดือนนะครับหาเงินเป็นยังไงนะครับ ก็พอกินพอใช้นะครับ พรุ่ง คลิปหน้านะครับคลิปหน้าไม่แน่อาจจะเข้าไปอู่เฮียมานพนะครับไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยกลับบ้าน กลับมายังไม่เปลี่ยนก็วิ่งรถต่อเลยนะครับ ผมก็จะกลับเข้าบ้านนะครับวันนี้ก็ได้ จะไปซ่อมประตู <laughs> มือจับดึงยังไงไม่รู้นะครับมือจับประตูหักเลย <laughs> แรงขนาดไหนนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับเพราะว่านี่ก็บ่ายโมงยังไม่กินข้าวหิวข้าวนะครับ ก็คงเอาไว้แค่นี้ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับผมก็จะเป็นกำลังใจทำคลิปสรรหาคอนเทนต์ต่างๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ว่าในนอกต่างจังหวัด นะครับหรือว่าในกรุงเทพนะครับมาฝากท่าน ท่านที่อยากสอบถามอะไรก็นั่นแหละท่าน ถ้าอยากโทรก็โทรช่วงประมาณ บ่าย 2 โมงถึง2 ทุ่มนะครับหลังจากนั้นแท็กซี่ไทยนอนนะครับถ้ามาช่วงเช้าหรือว่าช่วงนี้แท็กซี่ไทยอาจจะ ไม่ค่อยว่างวิ่งรถนะครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ